Ezy zolar สวัสดีลูกค้าที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้หากใครกำลังมองหาไฟถนนส่องสว่างโซลาร์เซลล์ที่ 1 ออกใบกำกับภาษีได้ 2มีรับประกัน 1 ปีเต็มนะครับ เราไม่ทิ้งลูกค้าไปไหน 3 สินค้าไฟคุณภาพราคาย่อมเยา นี่หากลูกค้ากำลังมองหาไฟส่องสว่างมี 3 รุ่นนี้เลย เป็นไฟถนนโซลาร์เซลล์แบบ all in one นะฮะ จะมีรุ่นตั้งแต่ตัวนี้รุ่นตัวนี้ 12 ช่องแล้วก็ตัวนี้ 16 ช่อง และตัวนี้ 20 ช่องเป็นรุ่นจัมโบ้ใหญ่สุดนะครับไฟถนนโซลาร์เซลล์ของเราประกอบไปด้วยนี่ตัวโคมนะลูกค้า มีด้านหลังมีแผงโซลาร์เป็นแผงเต็มเลยนะครับตัวนี้ทำงาน auto นะครับ สามารถควบคุมได้ด้วยรีโมทนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่นะครับ เปิดให้ดูนะครับ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวมาดูตัวกลางกัน นะดูขนาดแผงโซล่าขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นแผงเต็มนะลูกค้ามาดูตัวใหญ่กันนะครับตัวนี้แผงใหญ่ที่สุดนะครับ มี 3 รุ่นนี้นะลูกค้า แล้วก็ตัวนี้เรารับประกัน 1 ปีเต็ม สามารถรีโมทปรับได้ก็คือเป็นโหมดเซ็นเซอร์ก็ได้ หรือลูกค้าต้องการสว่างคงที่ตลอดทั้งคืนก็สามารถทำได้เช่นกัน สามารถที่จะปรับเพิ่มนี่นะครับ ปรับเพิ่มหรือว่าลดแสงสว่างตามที่ลูกค้าต้องการได้นะครับ ตัวนี้ส่องสว่างได้นานถึงเช้าเลย มาพร้อมกับตัวแขนเหล็กตัวนี้เป็นแขนเหล็กนะครับ แล้วก็มาพร้อมด้วยประกับแผงด้านหลัง สามารถที่จะเอาไปล็อกกับเสาเหล็กได้นะครับเดี๋ยวจะมีรูปรีวิวให้ดูตอนกลางคืนนะลูกค้า อันนี้เป็นคลิปรีวิวความสว่างของไฟถนนนะครับ รุ่นตัวเริ่มต้น TL 2005 นะครับ นี่นะครับ ดูนะฮะ ความสว่างติดได้สูงประมาณ 2-3 เมตรเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรุ่นถัดไปนะครับ เป็นรุ่น TL 3500 นี่นะครับ TL 3500 ติดได้สูงประมาณ 3-4 เมตรเลยนะครับ ดูความสว่างนะฮะไกลมากนะครับ เป็น 20 เมตรเลยนะฮะ แล้วมาดูรุ่นตัวใหญ่สุดจัมโบ้ของเรานะครับ TL 4500 นะครับ ตัวนี้ติดเสาได้สูง 5-6 เมตรเลยนะครับ นี่แสงไปไกลมากนะครับ 30 เมตรเลยนะฮะ นี่นะครับ สว่างจ้าเลยนะฮะ โอเคครับ